เซินเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาได้ฝึกงานให้กับบริษัทที่จำหน่ายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์น้ำยาขัดรองเท้า และในบริษัทนี้เซินก็ได้พบกับเพื่อนร่วมงานชื่อสัน ซึ่งเป็นนักศึกษาหน้าใหม่ไฟแรงและได้มาฝึกงานเช่นเดียวกับเซิน เวลาผ่านไปหนึ่งเดือน ทำให้ทั้งสองเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันมาก และเป็นพนักงานที่เป็นที่ชื่นชอบของเจ้านายและเพื่อนร่วมงานคนอื่น วันหนึ่ง เจ้านายได้มอบหมายให้ทั้งสองคนไปคิดค้นผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ เพื่อให้ตรงตามความต้องการของตลาดซึ่งมีการแข่งขันกันสูง ทั้งสองคนจึงได้ช่วยกันค้นคว้าหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้ในการผลิตสินค้าที่ได้รับมอบหมายมา และในที่สุดทั้งสองก็ได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือน้ำยาขัดรองเท้าที่ใช้วัสดุจากเปลือกมังคุด
ส่วนประกอบได้แก่ เปลือกมังคุด เทียนหอม วาสลีน น้ำมันมะกอก น้ำมันเครื่อง แล้วรวมกันเป็น น้ำยาขัดรองเท้าที่ใช้วัสดุจากเปลือกมังคุด
เย้ ผลงานของพวกเราสำเร็จแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราไปลองขัดดูกันดีกว่าปะ น้ำยาที่เราทำมันได้ผลดีจริงๆอ่ะ
งั้นพวกเราก็นำเสนอหัวหน้าดูดีกว่า
โอเคงั้นไปกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งครับ
ครับผม
ครับผม ครับเป็นไงบ้างครับงานที่ผมให้พวกคุณไปทำมา
ก็สำเร็จแล้วครับ
ลองดูครับ ผมพอใจกับผลงานของพวกคุณมาก เดี๋ยวผมส่งให้ฝ่ายผลิตผลิตออกมาเลยแล้วกัน
หลังจากนั้นทางบริษัทก็ได้ผลิตน้ำยาขัดรองเท้ายี่ห้อเพื่อนซี้ออกมาจัดจำหน่าย และในเวลาอันสั้นสินค้าตัวนี้ก็เป็นที่นิยมไปทั่วท้องตลาด
ในวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์น้ำยาขัดรองเท้า ยี่ห้อเพื่อนซีของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์สินค้าของเรา
ก็แต่ก่อนเนี่ยผมก็ใช้ผลิตภัณฑ์น้ำยาขัดรองเท้ามาก็หลายตัวเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าแต่ละตัวเนี่ยก็ไม่มันวาวเท่าที่ควร แต่หลังจากที่ผมได้มาเจอผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่ารองเท้าของผมเนี่ยมันวาวขึ้นเยอะ และเวลาใส่ออกไปนอกบ้านก็รู้สึกมั่นใจอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ
ก็จบไปแล้วนะครับ จากการสัมภาษณ์ผู้ที่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา สันติศักดิ์ถ่ายภาพ พรหมลิขิตรายงาน
ยินดีต้อนรับค่ะ